เออ เดินมาเมื่อกี้ไม่เห็นพี่เลยอ่ะ หันไปอีกทีเอ้าคนนั่งนี่หว่า <laughs> อ้าว เอ้ากล้อง มาค้างอะไรตอนนี้ เหลือแค่ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ โอ้ตายแล้วกล้อง ชาร์จตลอดนะ คือบางทีมันก็เป็นงี้แหละ GoPro ไอ้นี่ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์ไป ด้วย นึกว่าพี่โบพูดกับใครตกใจหมด ไปแล้วพี่ <laughs> เฮ้ย เราเดินมาเมื่อกี้ไม่เห็นพี่เขาเลย แล้วตอนนี้กล้องก็ กล้องหลังก็เหลืออยู่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้น่าจะ ห้าสิบห้า ห้าสิบสี่ โอ้ย ผมไม่เข้าใจ GoPro สักเท่าไหร่ถึงนะ เอาว่าวิดีโอนี้เร่งสักหน่อยหนึ่งนะ เดี๋ยวแบตกล้องหลังหมด เย้ยสายสาย ใครเอารถเข็นมาไว้ตรงนั้นน่ะ รู้สึกจะเป็นทรายตลอดทางเลยนะเนี่ย โอ้ เชื่อว่าแบตน่าจะสักเหลือสักสิบเปอร์เซ็นต์นะนะ ถ้าเราขับไป จนถึง บ้าน กล้องหลังหมดก็ช่างมัน เข้าไหมเจ้านะ ยืนฉี่อย่างนี้เลยล่ะโอ้โห จัดเต็ม ดีนะกางเกงเขาสะท้อนแสง โอเค อาจจะถึงเร็วหน่อยนะ เบนซ์ไม่มีป้ายทะเบียน มีแต่จางจาง วอลโว่นี่ไม่ใช่เบนซ์ น่าจะรถใหม่เลยแหละคันเนี้ย หลังโล่ง ไม่โล่งว่ะมาไวหนึ่ง ให้ไหมโอเคให้นะ โอเค ไปแล้วเฮีย ระวังระวังระวังหน้าระวังหน้า รถอะไรวะน่ะรถโม้ปูนเหรอเย้ยเฮ้ยทำไมถนนเป็นอย่างนี้ <laughs> ใบกล้วยใช่ไหม เออใบกล้วยจริงด้วย ทำไมเขาไม่เปิดไฟวะ ตรงนี้มีหลุมจำได้ เบรกยังเบรกยัง มีอะไรไหม เราเลือกที่เราเลือกที่จะมาทางนี้ หลุมมันก็จะเยอะหน่อยนะ คนโอเค คนจริงอะนะเออคนจริงด้วย <laughs> ซูโม่เอ็กซ์ ใช่ไหม ต้องใช่แหละแบบนี้ โหไฟท้ายสว่างมากเลย แต่เย็นยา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 อืม จะไปแยกจะไป แย่เขาทำไมนะ ข้างหน้ามีอะไรไหมข้างหน้ามี ไปด้วย ไปก่อนไปก่อนรถยนต์ไปก่อน อ้าวเจ้า ขอไปได้ โอเค ต้องแตะเบรกหลังไว้ น่าจะไปฉี่นะ จอดตรงนี้เลยเหรอ <laughs> น่ากลัวนั่นน่ะ เอายังไงนี่เลนไหน เลนนี้หรือเลนฝั่งโน้น โอเค หลบคนสักไกลเลย เฮ้ย <laughs> เรามาหลังเขาเราก็ต้องดูนะ ตามหลัก เมื่อกี้เราไปจี้เขานิดนึงเราคิดว่าเขาจะเราไม่คิดว่าเขาจะออกมาเยอะขนาดนี้ ล้อมันจะหลุดออกมาไหมเนี่ย ไปแล้วเว้ย เบรกให้อยู่นะ อย่าเบรกแตกมานะ ไฟเลี้ยวก็ไม่ตีจะออกมา เขาจะเบรกอยู่ไหม โอเคเขาเบรกอยู่ฮะ <laughs> วัดดวงเอา ไปถึงตรงนี้แล้วผมว่าเวลาที่ทำมาก็ดีอยู่นะโอเคไม่จำเป็นต้องรีบแล้ว เดี๋ยวรีบเกินไปมันจะกลายเป็นแบบติดลมอะไรงั้นน่ะมันจะไม่คุ้มเอาถ้าพลาดมา โอ้นั่นไม่ใส่หมวกเลยเหรอทั้งคู่นะ ขับรถใหญ่ด้วยโอ้ยตายแล้ว อย่าได้พลาดแล้วกันนะ ไม่คุ้มจริงๆ นี่น่าจะเป็นผู้ชายคู่นะ โอ้ซิ่งเลยวะ หลังเคลียร์ไหมเคลียร์ แป๊บเดียวถึงนี่แล้วโอเคเวลากำลังดีฮะ เอวลั่นปัดโอ้ อะไรคือเอวลั่นปัดวะ โอ้ยเหยียบหลุม เนวาน่า อะไรนอนอ่ะหลงทางวะเจ้า <laughs> น่าจะหลงทาง ช้าๆดีกว่า จุด อ่า จุด เขาเรียกจุดยังไงอะ จุดวุ่นวายแล้วกัน เรียกไม่ถูก โอเค โล่งจ้า ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน โอเค วิ่งเลนซ้าย อย่าออกมานะจ๊ะโอ้แท็กซี่ไม่เปิดไฟหน่อยอ่ะ โหทำไมรถติดจัง เอาช้าหน่อยช้าหน่อย What? เกิดอะไรขึ้น ทำไมเป็นจุดที่รถติดนะ <laughs> โอ้รองเท้าสิ่งเลยวะ เจ๊คนนี้ ค่อยๆไปเด้อเจ้าเด้อ สิบล้อว่ะ เลือกที่จะไปครับ ขอทางหน่อยจ้า อุ้มลูกวะน่ะ โอ้เสื้อบังไฟเบรกด้วย อันตรายนะเนี่ย มีน้องวะเนี่ย อุ้มอะไรอ่ะ ไม่ใช่เด็กว่ะโอเค เสื้อคลุมบังไฟเลี้ยวปะโถเอ้ย หนักหนาหน่อยเนาะจุดนี้ <laughs> เราอยากแซงรถคันหน้านะ เขาไม่มีไฟเบรก มีไฟเบรก แต่ไฟเบรกโดนผ้าคลุม ฮ่าฮ่าฮ่า โอเค หรือว่าเราต้องตามคนนี้เหรอ อ่ะ มา สุพรรณบุรี อาจจะยังไม่เคยขับรถในกรุงเทพก็ได้ ไม่ว่ากัน อาจจะหาซอยก็ได้ เข้าแม่เจ้า เออ ถ้าเจ้าจะเอาสามเลนก็นะ <laughs> อย่าเปลี่ยนเลนนะ โอ้ ทีที พรุ่งนี้น่าจะได้เติมน้ำมันแหละ ลูคริสตัล รถเรานี่เสียงมันแผดดีเนาะ โอเคเบาหน่อยเบาหน่อย มีอะไรอีกไหมข้างหน้า ใจเย็นเด้อเจ้า ค่อยๆไปก็ได้ ห้าห้าแล้วเหรอ เออ เร็วเว้ย กำลังนึกอยู่ว่า เอ๊ะ เราถึงไหนถึงห้าห้าหรือยัง สาดน้ำหรือยัง นะฮะ ผ่านมาแล้วอ่ะ <laughs> กำลังนึกก็ผ่านมาแล้ว ตรงนี้ติดหนึบเลยเว้ย เยอะเยอะเยอะเอเวอเรสต์ป้ายแดง โอเคเราจะออกขวานะ เคลียร์ ระวัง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  <laughs> อะไรวะเนี่ย อะไรที่อยู่ข้างหลังอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ไป รถอะไรวะนะโตโยต้า แซด โฟร์ เหรอ แซด โฟร์ ยัง ยังสวย นั่งมาแล้วแต่ไม่น่าจะใช่โฉมนี้หรอก ใช่โฉมนี้แหละแต่ว่าเป็นอีกน่าจะเป็นรุ่นไม่ได้ใหม่อย่างนี้มั้ง ไม่รู้ดิ แซด โฟร์ ไม่แม่น โอเคถึงจุดเลี้ยวเราละ รถเก๋งอยู่เลนสอง โอเคสวย ไปเรา น้ำมันเหลือสี่ขีด ไปเลย ออกได้ไหม โอเค แบตกล้องหลังยังไม่หมดหรอก วันนี้ขับเร็วกว่าปกติหน่อยนะเนี่ย ปกติขับช้ากว่านี้ รู้สึกไม่ชินไว้ <laughs> ปกติเป็นคนขับรถช้า โว้ รีบไปไหนอะนะ โอ้ มีแต่รถแรงๆนะ เด็กนั่งดิ้งหายไปไหนหมดนะ รับแขกมั่ง โอ้ป้า ไม่ใส่หมวกเลยละป้า รถก็ไม่มีไฟ ไฟท้าย โอ้จำเริญจำเริญ นั่นน่าจะเป็นเอ่อ เอ็ม ที เอ็ม ที ศูนย์สาม เฮ้ยต้นหญ้าเหรอตกใจตกใจต้นหญ้า นึกว่าอะไรอยู่ข้างทาง ขวาเคลียร์ไหมเคลียร์ ไป ไฟมันสว่างมากเลย หมดแล้ว เกียร์หนึ่ง <laughs> ตรงนี้ออกมาใช่ไหมโอเคแจม ไม่มีใครรักไก่สวย โอเค มีใครข้ามไหม ไป โอเคไป ไปเลย ลั่นดีนี่ <laughs> ไปแล้วเฮีย